เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมที่พบเกมโปเกมอนนะฮะ X Y เวอร์ชันนะครับใน <laughs> part ที่หกนะครับซึ่งไม่ได้เล่นนานเลยครับผมก็ จำไม่ได้นะครับว่า <laughs> ถึงไหนนะครับแล้วก็ โปเกมอนเราก็มีเพียงเท่านี้เนาะ นะครับผมก็จำไม่ได้นะว่า อ่าถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยเข้าไปได้ใช่ไหม โอ้โปเกมอน เออเดี๋ยวนะ เออผมน่าจะแบบลงมาด้านล่างนี้เหรอ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ อ๋อผมต้องเข้าไปดีๆ โอเคโอเค น่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ ผมน่าจะเข้าไปดีๆก่อนนะครับ โอเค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 เข้าไปเข้าไป ว้าว โปเกมอนอะไรวะเนี่ย จับได้ไหม จับสดคงจะไม่ได้นะอ่า บอดี้สแลมแล้วกัน ดีมากครับบอดี้สแลม พี่ตูน อ่าจับสดได้เลยไหมเนี่ย จับสด โอเคจับสดได้เลย ไม่ได้นะฮะ อืม โอ้โหเกือบได้แล้วนิดเดียวเองปะโถเอ้ย ขอเหอะเพื่อน yes ได้ครับโปเกมอนตัวนี้ของเรา นะครับเป็นธาตุไฟแต่ถามว่าเอาไปใช้ไหมไม่นะครับ สวัสดีซาน โอ้สวัสดีครับเพื่อน สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดต้องขออภัยนะครับเพราะว่า โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากเจอพวกนาย เออลูไคโอ วันฮิตเออ ข้อความเข้าเฉย โอเคครับ มาตรงนี้ครับให้เราเลือก ว่าเราจะเอาอะไรดี นะครับผมว่านะฮะประเด็นนะครับผมว่ากล่องไหนอันไหนอันไหนจะดีกว่ากันครับท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม จับจี้ปะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนกระแท่นส้นตุ่มสาวตานุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนต้องเยียบเยียบมองมองนกทองแล้วโอเคอันนี้ก็ได้ วุบว้าว ล่วงลงมาครับ สลาย ไปในพริบตา เอ้ยของหล่นมาครับแตก เราได้อะไรมาเนี่ย ไอ้นี่เหรอ ลาวาคุกกี้ขนมอะ อะไรเดี๋ยว ผมไม่รู้นะว่ามันใช้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับของพวกนี้ ผมไม่รู้ข้อมูลมันจริงฮะ โอเค วันนี้เพื่อนฉันรู้ว่านายท้าฉันสู้ อือบริสุทธิ์การสุดยอด คาริโอ ลงมาสมทบหน่อยเพื่อน ท่าอะไรวะเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ท่าโคตรกากนะครับอันนี้ เดนเนะมาช่วยหน่อย เดนเนะเอาท่าดูดน้ำไปดูดดูดดูเลือดมันโอเคยอดเลยอ่ะ สุดยอด มีของใช้ป่ะวะเนี่ย มีของใช้ไหม มีแต่อันนี้ใช้อะโอเคเอาใช้ไปก่อนแล้วกัน แม่งบั๊กได้ตุนตีนมากๆ <laughs> โปเกมอนภาคนี้มันบั๊กนะฮะท่านผู้ชม อ่าบริษัทจัดการไปพี่ตูนสุดยอดเลย อ่าพี่ตูนครับไปทางไหนได้บ้างครับทางนี้นะครับขอลงสำรวจนิดนึง เอาวันดีเพื่อนฉันรู้พวกนายต้องท้าฉันสู้แน่นอน อุ้ยใช้ท่าผิดแบบว่ะ อ่า ตัวอะไรวะ ฮาโซลัสเหรอหรืออะไรเดี๋ยวผมก็จำไม่ได้แล้วโอเคเอาท่าแบบพลังจิตนี่ไป สุดยอดโปเกมอนทุกตัวทำงานได้ดีมาก เอ้ยตัวนี้นะครับ อ่าเอาท่านี้ก็พอละท่านี้ไม่ได้ว่ะ บริสแลมแล้วกันครับง่ายดี โอเคสุดยอดเลย มาเลยเพื่อน อ่าว้าวท่านี้เป็นท่าแบบ สาดน้ำนี่หว่า ตัวนี้เจ๋งนะ แต่ก็เท่านั้นนะเพื่อน เอาหันมาเฉย โอเคไม่เป็นไรถ้าหันมาอย่างนี้ก็ต้องจัดการ แล้วก็เปลี่ยนเป็น โปเกมอนตัวนี้ครับ โปเกมอนเทพ เลเวลเจ็ดสิบนะครับ ท่านี้ไม่เอาท่านี้กันไฟเบส ท่ารุนแรงครับ เอาเทพมาไทยบ้างครับ เทพวายนะ สาววายไม่ใช่แล้ว โอเคเอาเอาเดนเนะมาจัดการหน่อย เดนเนะฉันรู้นายต้องช่วยฉันได้โอเคเด็ดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเดนเนะ สุดยอดเลยครับของหมด อ่าแถวนี้มีอะไรไหม รู้สึกว่าจะมีทางไปนะฮะ มีของว่ะ ที เอ็ม สามเจ็ด ผมลืมละว่าเป็นท่าอะไร อ่า สามเจ็ด สามเจ็ด ท่าเป็นท่าทรายนะครับ ของหมดโคตรเร็วอ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเราจะเดินขึ้นตรงนี้ จักรยาน อึ๊บ อึ๊บ เวทเลย ไอ้ตรงนี้ทางคุ้นๆนะ <laughs> คุ้นๆนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้เป็นทางที่บั๊กจำได้ โคตรคุ้น โอเค ไม่เป็นไร อยากจะจับโปเกมอนเยอะๆนะฮะ แต่ แต่ว่า ไม่ดีกว่า อ่า ไม่เอา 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 ไป เดี๋ยวเราไปทางอื่นกันต่อนะครับ โอเค ที่นี่เราก็มาแล้วนะฮะ ตรงไหนบ้างวะที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ โอเค เราได้เหรียญตามาสี่เหรียญตาแล้ว เหรียญตายิมที่ห้ายังไม่ได้เลย ยิมที่ห้าอยู่ไหนผมก็จะไม่รู้เหมือนกัน โอเค ลงน้ำได้ไหมเนี่ย ไม่มีท่าน้ำใส่ปะโถเอ้ย ลองเปลี่ยนจักรยานนี่เปลี่ยนจักรยาน เปลี่ยนได้ไหมจักรยาน ถ้ามีเสียงนกต้องขออภัยนะ โอเค เปลี่ยนจักรยานละ ไป อึ๊บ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  ถูกต้อง แล้วก็ ผมจะใช้จักรยานนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่อ่ะ ไม่เอา โอ้ยเดินสองสามทีเจอเลยไม่ไหวนะ โอเค เปลี่ยนจักรยานก่อน ปึ๊บ โอเค ขึ้นได้ สุดยอดเลย สวัสดีเพื่อน เฮ้ย สลับจัดการเรียบร้อยครับ มันมีอะไรวะอยากรู้ มันก็ไม่มีนี่หว่า มีแค่ทางลงตรงนี้ มาเก็บของ เก็บต้นไม้ โอเคครับ เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ พาร์ทนี้เหมือนเดินเล่นเลยอะ โปเกมอนไฟ โปเกมอนมันหลอก อันนี้โปเกมอนหลอก แล้วประเด็นคือ ผมจะต้องไปที่ไหนเนี่ย อ่ เส้นล่างนี่ รู้สึกว่าจะยังไม่ หรือว่ากลับไปที่ยิม <coughs> บ้านเกิดเรา โอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ข้อมูล สวัสดี นี่มันที่ไหนเนี่ย โอเค โอเค อ่า กลับไปยิมบ้านเกิด จำทางนี้ได้ ทางนี้เป็นทางที่กวนตีนมาก <laughs> ดูดิ มันจะมาไม่ได้ นะครับ ถ้าต้องเดินแบบว่า เดินรับแบบแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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  โอ้ยไม่ไหวนะเดินนิดเดียวเจอขนาดนี้ ต้องเข้าหลังบ้าน นี่ครับต้องเดินแบบนี้ สุดยอดเลยใช่ไหม ดูดิ โอ้ โคตรงามไส้ ขึ้นไม่ได้ด้วยอ่ะ ดูดิ สุดยอดอ่ะ โอเค ลงลง อ่า ออกมาแล้ว แล้วก็มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เขตนี้แน่ อ่า เอาเวนแล้วกูจะออกไงวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว <laughs> น้ำติดนี้เลยนะ อ่า เอา แถวนี้มีเรือไหม ไม่มีนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร โดดข้ามฝั่งนี้ เออ ยิมนี้เราไปแล้วมั้ง อ่า ยิมนี้ยิม โอเค ยิมนี้เข้าแล้ว หรือไปหาไอ้คนนี้ หรือเปล่า สวัสดีเพื่อน ประธาน โอเค ไม่มีข่าวคราวเลยเลย สุดยอดเลย มากลับบ้าน กลับไปบ้านเกิดเรานะฮะ เดินให้รอบ ถ้ามีเสียงอะไรต้องขอโทษด้วย อืม บ้านเกิดทางไหนดีวะ เป็นในนายมันอยู่นี่ได้ไง โปเกมอนอะไรวะเนี่ย ไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดินผิดทาง เจอบ่อยจังเลยนะ โปเกมอนหนอน โอเคสุดยอด โอ้ เดินสองสามทีเจอ ไม่เอาสิเพื่อน ฉันไม่อยากเจอพวกนายโอเค ไปแล้วเด้อ ไอ้คุณลุงนี่ไม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ยิมเนี้ยเข้าได้ยังวะ โอเคได้ละ สุดยอดเลย มาเพื่อน มาไปสแลมจัดการอือ เอาแล้วครับยิมห้า มาเลยเพื่อน ยังไงดี สุดยอด เปิดแล้วเว้ย หวัดดีว่าไง อ่าการโอเคสุดยอดเลยท่านี้ ท่าเดียวก็เสียวได้ อ่ามาแล้วครับ หัวหน้ายิม แห่งนี้เดี๋ยวนะ ขอถ่ายรูปด้วย สุดยอดเลย มาเลยเพื่อนก่อนที่จะถ่ายรูปขอเซฟแป๊บ มายิมนี้ฉันต้องล่าเหรียญตามมาให้ได้ วิสลามจัดการโอ้โอ้โอ้ท่านี้ มันไม่ได้ผลเพื่อนมันไม่ได้ผล ลูเคโอลูคาริโอจัดการ ลูคาริโอเมกาด้วยนะอ่าท่านี้ท่าอะไรวะเนี่ย เพื่อ กดกดผิดว่ะชิบหายแล้ว โคตรอ่อนเลยลูคาริโอกู มาโปเกมอนในตำนาน เอาแล้วครับจงกำเนิดขึ้นโอ้ Overhead จัดการ นี่ท่านี้แบบต้องใช้ต่อเนื่อง นะครับ อ่าท่านี้เลยมาเลยครับโปเกมอนตัวนี้ เอาท่าแบบ อีสูสีหน่อย ยังไงยังไงยังไงเลี่ยงสิครับ โอเคเรียบร้อยครับได้เหรียญตามมานะฮะ โอ้สุดยอดเลย ใครวะเนี่ย พาไปไหนกัน เย้ ได้ท่ามาแล้วท่าว่ายน้ำ เอาละครับได้ใส่โปเกมอนแล้ว อยู่ไหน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 ไหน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  นี่ เอช เอฟ สาม ใส่ให้ได้ตัวนี้ตัวเดียวเองวะ โอ้ท่าแต่ละท่าแรงกันเนี่ย เก้าห้าแปดห้า ความแรงมันก็ไม่แตกต่างกันนะเอานี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะแทนไป โอเคสุดยอดเซฟแป๊บ อ่าได้ท่าดีๆมานะครับ ในสุดเราก็ว่ายน้ำได้แล้ว เราหา <laughs> แหล่งน้ำว่ายเลย เดี๋ยวนะ แหล่งน้ำแหล่งน้ำ แหล่งน้ำอยู่ไหนแหล่งน้ำ ว่ายเพื่อ ตรงนี้เป็นโซนโปเกมอนในตำนานนะครับเป็นโซนแถวบ้านเรานี่เอง นะครับไม่มีอะไรแถวนี้ อ่าเราได้ท่าแล้วเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่านะครับ ปิกาจู เดินเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> เดินเจอเดินเจอแบบอย่างเดียวเลย ดูดิ เดี๋ยวนะเอาใหม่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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จับแม่งเลยโปเกมอนอะไรก็ไม่รู้ อ่าอ่าโปเกมอนธรรมดาจับไปเลย โอเคสุดยอดเลย ไปแล้วเด้อ ไปไปก่อนโอ้ยเดี๋ยวดิโหย เจออะไรบ่อยวะ โคตรเซ็ง ไม่จะไม่จำเป็นต้องเกิดขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อน ด้านล่างนี่มีอะไรวะ มันก็ไม่มีอะไรดีกว่า เอ้าขึ้นไปด้วยด้วย <laughs> เยอะ โอ้โหสุดยอดเลยเดินเดินลัดได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อเนี่ยเนี่ยโอ้โหโปเกมอนระดับ มหากาฬเดี๋ยวนะ ไปแล้วนะ พักหน่อยวะพักหน่อยวะไม่ไหว เฮ้ยสลัมจัดการโอเคสุดยอด อ่าเดี๋ยวนี้มันรูปอะไรมันขึ้นอยู่ข้างๆหัววะเนี่ย <laughs> ฮาที่หายเดี๋ยวนะ ปลาหมึกไม่เอาปลาหมึก ท้าเขาสู้สักหน่อยฮะ สุดยอดเลย จัดไหมจัดไหมจัดไหม โอเคท่านี้เก็บไป เดนเนี่ยเดนเนี่ยมาตรการสักหน่อยเพื่อน โอ้ยเกือบได้นะเนี่ย เรนนี้นี่เป็นธาตุไฟฟ้านะฮะ โอ้โหนี่ถ้าผมโจมตีไปนี่ต้องโจมตีท่านี้ครับผมเลือดผมจะไม่ลดนะฮะถ้าโจมตีแบบว่ากายภาพหรืออะไรเงี้ย เลือดมันจะลดนะฮะ เก็บโปเกมอนอะไรวะเนี่ย อุ้ยของดีว่ะ ไอรอนชิบหายละ ไอรอนนี่ทำให้โปเกมอนเราแข็งแกร่งขึ้นมาหรือไง ลองกินยายัดเข้าไปกับลูคาริโอดิดูมันเปาะๆไงไม่รู้ว่ะ โอเคเพิ่มพลังป้องกันอะไรอย่างนี้นะ โอเค สุดยอดเลย อ่ะ ของมีของตรงนี้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค อ๋อ นี่กูทำอะไรวะเนี่ย เอาละเราต้องไปไหนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวแวะพักตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ไปหาซื้อของแถวนี้มีไหม ยิมนี้เราน่าจะเข้าไปแล้วแต่แรกนะผมจำได้ ก็โอเคครับ โอเคด้านบนมันมีอะไรวะ ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวบนนี้มีทุ่งหญ้าโอ้โห What Master Ball เก็บมัน What the fuck มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยว ก่อนนี้มีแบบ ไลโค สุดยอด โอเค อึ้งเลยครับ ไปไม่ได้นะได้แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวหวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอึ้งแป๊บ